ปารมีสสก้าวไกลดัน sex worker ถูกกฎหมาย ชี้เป็นต้นตอเหตุความรุนแรงกระเทยผ่านศึก ปารมีไวยจงเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงเหตุกระเทยไทยปะทะกระเทยฟิลิปปินส์ในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด หรือที่ชาวเน็ตเรียกกันว่าวันกระเทยผ่านศึกที่เป็นข่าวดังนะคะว่ายืนยันต่อหลักการนะคะต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ ซึ่งประเด็นนี้นะคะต้นตอปัญหาใหญ่ๆก็คือเกิดจากแก๊งมาเฟียเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเคสนี้มันมีเกิดต่อเนื่องมาจากเมื่อ สองสาม วันที่แล้วที่กระเทย sex worker ฟิลิปปินส์นะคะมาตบตีกระเทยไทยก่อนเข้าใจและเห็นใจกระเทยไทยแต่ความรุนแรงมันแก้ไขปัญหาไม่ได้จึงต้องกลับไปที่ต้นตอว่าแก๊งมาเฟียเหล่าเข้าเมืองมาเป็นนักท่องเที่ยวหรือมาเป็น sex worker เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายแล้วยังมาทำผิดกฎหมายว่าด้วยการทำร้ายร่างกายอีกแต่เขาเป็นแก๊งมาเฟียกระบวนการยุติธรรมตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถปราบปรามแก๊งมาเฟียนี้ได้นี่คือต้นตอใหญ่ใช่หรือไม่มันจึงนำไปสู่แก๊งมาเฟียที่รุมตบกระเทยไทยเมื่อสองวันที่แล้วเรื่องการยุติความรุนแรงในสังคมทุกคนต้องช่วยกันเพราะมีหลายรูปแบบมากในสังคมไทยทั้งเรื่องช่างกลตีกันเด็กผู้หญิงตบกันแย่งแฟนและล่าสุดเป็นกระเทยตีกันเมื่อคืนเหตุการณ์น่ากลัวมากเป็นม็อบย่อยๆแล้วไม่มีกฎหมายเลยแต่ดิฉันเข้าใจเลยนะคะหัวอกกระเทยค่ะว่ามันเกิดมาจากกระเทยฟิลิปปินส์หาเรื่องก่อนอันนี้เข้าใจแต่ก็ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหาเพราะมันแก้ไม่ได้ดิฉันย้ำให้สังคมตั้งสติมีต้นตอที่ลึกลงไปอีกคือธุรกิจ sex worker ในไทยมันเป็นสีเทาเจ้าหน้าที่รัฐเข้าแสวงหาผลประโยชน์ปราบปรามแก๊งมาเฟียแล้วต้องแก้ธุรกิจสีเทาด้วยนโยบายพรรคก้าวไกลต้องการทำธุรกิจสีเทาเหล่านี้ให้ถูกกฎหมายเราต้องมาพูดคุยรายละเอียดเรื่อง sex worker และสถานบันเทิงหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกันในสภาเพื่อให้ทำธุรกิจสีเทาเหล่านี้ให้ไม่เทาอีกต่อไปเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องจะได้ไม่มามีผลประโยชน์ฉะนั้นการที่ธุรกิจสีเทาเป็นที่มาของแก๊งมาเฟียต้องแก้หลายๆมิติพรรคก้าวไกลกำลังจะยื่นร่างพรบเกี่ยวกับ sex worker เข้าสู่สภาอีกไม่นานนี้อยากส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลอย่ามองที่เกมการเมืองมาร่วมมือกันเถอะอย่ามองว่าร่างกฎหมายเป็นของฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก่อนหน้านี้กฎหมายเรื่องการรับรองเพศและคำนำหน้านามก็เสียใจที่มันต้องตกไปในสภาดังนั้นเรียกร้องไปยังรัฐบาลเลยกรณีนี้หากรัฐบาลเห็นด้วยกับเราหากมีรายละเอียดที่ต่างกันบ้างก็ให้รีบร่างขึ้นมาประกบแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันในขั้นกมธ.ได้อันนี้ก็เห็นด้วยมากๆนะคะถ้าเกิดวันหนึ่งจับ sex worker นะคะเข้ามาสู่ในกระบวนการกฎหมายได้เข้าสู่กระบวนการเสียภาษีเชื่อว่าปัญหาความรุนแรงเหล่านี้น่าจะหมดไปหรือเปล่าวะ